คลิปนี้พามาดู Honda Civic 1.5 RS Turbo ครับ รถปี 2019 สีขาวครับนะ สีขาวมุกสภาพสวยๆ รถฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิม คานหน้าเดิมนะ ยังไม่มีอุบัติเหตุ ไม่เคยมีชนหนัก ไม่มีซ่อมหนักมา ครับ เอามาให้ดูสภาพสวยๆ รอบๆคันกันครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ เดี๋ยวถ่ายรายละเอียดไว้ให้ครับเนาะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ไม่มีชนหนักมายังไม่เคยเคลมนะสีเดิมโรงงานนะครับ คานหน้าเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆกำลังหารถรุ่นนี้อยู่ segment กลางๆนะ C segment รถเก๋งขนาดกลาง นะครับ ยังไม่เคยแกะยังไม่เคยถอดนะ ไฟหน้าเดิมเสียงเครื่องยนต์เรียบๆครับ 1.5 RS Turbo ปี 2019 ครับเผื่อถ้าใครสนใจนะครับ สามารถมาทดลองขับทดลองนั่งดูได้ครับนะ ตัว 1.5 RS Turbo นะนี่นะครับ สภาพรอบๆคัน สภาพด้านหน้าห้องเครื่องนะครับนะ รถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนมาครับนะ สภาพเดิมๆเลย ครับนี่นะครับยางใหม่ดอกยางใหม่ครับนะ ล้อแม็กไม่มีเบียดไม่มีครูดนะครับ ขอบประตูนะครับ ไม่มีรอยกระเทาะไม่มีรอยชนมานะครับนะ มี รอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะตามการใช้งานปกติ ชายบันได scuff plate นะ ชายบันไดไม่มีครูดไม่มีถลอกครับเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกรอบหนึ่ง ปุ่ม push start ครับเลขไมล์แท้ 128,000 โลนะ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ 128,033 กิโลนะ หน้าจอตรงกลางนะไฟ เบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ เอามาให้ดูครับคานหน้าเดิมนะ คานหน้าเดิมตะเข็บเดิมนะไม่มีแกะไม่มีถอดนะ สภาพสวยๆเอามาให้ดูให้ชมเป็นตัวอย่างประกอบการตัดสินใจเผื่อพี่ๆเพื่อนๆกำลังหาอยู่นะ ประตูเดิมเลยนะครับ ไม่มีเบียดไม่มีบุบนะ ไม่มีกระเทาะมานะครับ ห้องโดยสาร ผู้นั่งตำแหน่งผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ เบาะหนังสวยๆ เอามาให้ดูให้ชมกันเป็นตัวอย่างประกอบการตัดสินใจ ประตูเดิมเลยครับนะไม่มีเบียดไม่มีครูดมา ช่วงด้านท้ายก็ สวยๆ เป็นรถซีดานนะรถซีดานส่วนใหญ่รถจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจจะเป็นรถซีดานซะเป็นส่วนใหญ่ ครับนี่ฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีชนมา ครับนี่ให้ดู น็อตเดิมนะครับนะ ไม่มีรอยถอดรอยบิ่นเนาะ เอามาให้ดูให้ชมเป็นตัวอย่าง สะอาดสะอาดประวัติเช็คได้ครับ เช็คประวัติได้นะ สามารถตรวจสอบประวัติรถได้ รถเข้าศูนย์เข้า service ทุกๆหมื่นกิโลอยู่แล้วครับ เข้า maintenance เปลี่ยนถ่ายของเหลว ใช้อะไหล่แท้ของศูนย์นะ สภาพสวยๆ มีรอยครูดหน่อยครับ พวกนี้เดี๋ยวไปเก็บงานให้นะครับ เดี๋ยวส่งไปเก็บงานให้รถมีใบเคลมอยู่แล้วครับ มองแทบไม่เห็นถ้าไม่สังเกตนะ ไม่ได้มีชนหนักมา คือสามารถล้างส่งมอบได้เลยครับนะ ถ้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาก่อนได้นะ เช็คสถานะรถเดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆครับ ถ้ามีรถรุ่นนี้เข้ามาเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวจะถ่ายส่งให้ดูนะ นี่ฝาประตูประตูเดิมนะ ไม่มีแกะไม่มีถอด น็อตเดิมไม่มีบิ่นไม่มีถอดนะ เอามาให้ดูให้ชมประกอบการตัดสินใจครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับนะ ฝากไว้เป็นตัวเลือกฝากไว้เป็น choice เผื่อถ้าท่านใดหารถขนาดกลาง C segment ฝากระโปรงมีขี้โคลนนะ แต่ว่าเดิมๆครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะ ก็เอามาให้ดูให้ชมเป็นตัวอย่าง คือถ้าใครหาอยู่นะ สอบถามเข้ามาได้ครับนะเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเลือกให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ รถซีดาน 4 ประตู ขนาดกลาง C segment ตัว 1.5 RS Turbo สีขาวครับปี 2019 นะครับนะก็เผื่อมีท่านใดสนใจก็สามารถฝากข้อมูลช่องทางการติดต่อไว้ได้ครับ ถ้ามีรถเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะรีบรายงานรีบแจ้งให้นะ เอามาให้ดูให้ชมเป็นตัวอย่างเป็นตัวเลือกประกอบการตัดสินใจ เป็น choice ที่น่าสนใจครับสำหรับ Honda ตัว 1.5 RS Turbo ก็ฝากไว้ด้วยครับนะ ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับนะ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ